มื้อนี้ยายตาสิมาเว้าเรื่อง อยู่ประเทศนอร์เวย์ต้องมีความถึกและทน <laughs> ถึกและทนหม่องใด <laughs> ต้องมีความอดทนอย่างสูงอย่างหลายหลายๆเด้อค่ะ มาอยู่นอร์เวย์นี่ เพราะหยังติ เพราะว่า หนึ่ง ภาษาเขาก็บ่ใช้ภาษาอังกฤษ เขามีภาษาเป็นของเจ้าของ สอง สภาพอากาศที่หนาวเย็น เราต้องทนต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ บ้านเฮามันร้อนแม่นบ่ล่ะ มาอยู่นี่มันบัด โอ้ยยายตาว่ามันหกเดือนพู้นละเว้ย หนาวนี่ แต่ว่าอยู่ประเทศนอร์เวย์มีสี่ฤดูเด้ค่ะ ก็สิมี หน้าหนาว winter หน้าฤดูใบไม้ผลิ vår ฤดูร้อน sommer แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วง เขาเอิ้น høst อยู่นี่เนาะ วันนี้ พอตมานี่ เฮาก็บ่รู้จักเดะค่ะว่า ผัวเฮาสิเป็นจั่งใด อันนี้ยายตาลขอ ยายตาขอแนะนำเด้อค่ะเด้อ ขอเตือนน้องๆว่า รักผัวได้ แต่อย่าลืมรักตัวเองด้วย อย่ารักแต่ผัวจนตัวลำบาก นะ อันนี้บอกไว้ก่อน มาอยู่เมืองนอก ต้องสายแข็งจักหน่อยค่ะ เพราะหยังติ เพราะว่าเฮาเนี่ย ถ้ายืนได้ด้วยขาเจ้าของขาตัวเองเนี่ย มันจะเป็นการดีค่ะ เพราะว่าหยัง ที่คอยอาศัยผัวอย่างเดียวบ่ได้ดอกค่ะ จั่งมาใหม่ๆนี่ มาเรียนหนังสือนี่ เฮาก็ต้องมาปรับตัวให้เข้ากับ เรื่องพวก เพื่อนอยู่โรงเรียนแต่ ภาษาใหม่แต่ สภาวะแวดล้อมในโรงเรียนเป็นจั่งใด ครูก็ใจดีใจดีจ้ะ ตอนยายตามาเรียน น่ารักอีหลี คือเพิ่นก็มีประสบการณ์เนาะ ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกคนนั่นแหละ วันนี้ ตอน YAITA ไปเรียนใหม่ๆนี่ ครูก็ซอยดีดีซอยหม่องใดติ ซอยแนะนำว่า เขาสิต้องเฮ็ดจั่งใดแบบใดก็ก็โชคดีอยู่ค่ะไปเจอน้องๆคนไทยนำ น้องๆคนไทยก็สิ สอนสอนเฮานำค่อยๆแนะนำเฮานำว่าอันนี้เป็นแบบนี้จั่งใดจั่งใด สาม อดทนกับจิตใจของเจ้าของนำ หม่องใดติ อดทนกับความเปลี่ยนแปลงสภาวะอารมณ์ของเฮา อดทนกับผัวผู้อยู่บ้านนำ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่นำกันเด้ค่ะ ตอนอยู่เมืองไทยก็สิเป็น เขาไปเขามาเขาไปเขามาจั่งซี้เนาะ มันก็บ่ได้มีโอกาสอยู่นำกันแบบจริงจัง บัดมาอยู่จั่งซี้นี่ เฮาก็ได้มาเรียนรู้กัน ศึกษานิสัยกัน อย่างถ่องแท้อย่างแท้จริง บ่แม่นแค่โปรโมชันไปหาอยู่เมืองไทย สามข้อนี่แหละค่ะสำคัญ ว่าเฮาสิอดทนกับสิ่งเหล่านี้ได้บ่ ไฮไฮ รถมา จำเป็นค่ะ ยามหน้าหนาวนี่เพราะว่ารถมันขับยาก อยู่นี่ต้องเป็นรถ four wheel drive แล้วก็ล้อต้องเป็นล้อ summer ล้อ winter ล้อล้อ summer นี่ก็สิเป็นล้อรถธรรมดาแบบบ้านเฮา รถ winter นี่ล้อ winter นี่มันต้องเป็น แบบ ลูกยางเกาะหิมะจั่งซี้ไหมค่ะ ไฮ มาแล้ว ภาษานอร์เวย์นี่มันมีสอนอยู่ในช่องของ YouTube ค่ะ คันผู้ใดสนใจอยากเรียน แต่สุว่ามีผู้บ่าวแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาที่ว่าเออตั้งใจแล้วว่าว่าสิแม่ใหญ่มาอยู่นอร์เวย์สิให้ตัดสินใจไวๆค่ะ ถ้าฮู้จักเจ้าของแล้วนี่ ถ้าฮู้จักว่าเจ้าของต้องการหยังนี่มันสิได้เปรียบค่ะได้เปรียบ เพราะว่าเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆไปซุมื้อซุมื้อเนาะ มันก็เฮ็ดเฮาตัดสินใจได้ไวมาไวเฮาก็ได้เงินไว ทำการทำงานเรียนหนังสือไว้ตั้งใจเรียนเตรียมตัวเรียนภาษามาก่อน อยู่นี่ก็ให้เรียนฟรีสามปีจ้ะเพราะถ้าเฮาแต่งงานเฮ็ดวีซ่าแต่งงานมาเนี่ย ไปโรงเรียน ครูเขาสิเบิ่งเฮาเองดอกว่า เฮามีความสามารถทางด้านภาษาส่ำใด บ่แม่นว่าสิไปให้นั่งจุ่มอยู่หันนี่ฮอดสามปีเด้บ่แม่น บัดนี้ พอถ้าเฮาจบโรงเรียนแล้วเฮาก็สบายค่ะ หาการหางานได้ไวเดี๋ยวนี้ YAITA ก็ได้เฮ็ด เฮ็ดงานอยู่ห้างใกล้ๆบ้านนี่แหละบ่ต้องไปดิ้นรน ไปไกลมันเสียค่าน้ำมันเนาะ ประหยัดอยู่ประหยัดกินค่ะอยู่นี่ เออ ความอดทนอีกอันหนึ่ง ที่ YAITA อยากบอกคือเรื่องอาหารการกิน ต้องไปร้านเอเชียเนี่ยค่ะแพงคือหยังอยู่เด้ ไปซื้อแต่ละเทียหมดที่ละ สามพันสี่พันบุเด้ มองได้ที่สามพันสี่พันบาทบ้านเฮา แต่ว่าก็ให้กำลังใจค่ะ อย่าฝ่าวท้ออย่าฝ่าวว่ามันยาก คือ YAITA มาอยู่ใหม่ๆ อยากหัวหลาย ไปโรงเรียนมิตรสิให้เมียบ้าน เฒ่าแม่อยู่บ้านเมืองไทยก็ว่า มาบ้าน อันนั้นอ่ะมันมันติดโควิดพอดีค่ะปีสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด YAITA บ่ได้กลับบ้านสองปี ปีสองพันยี่สิบสองจังได้กลับบ้าน มีแต่สิกลับบ้านนี่หลีฮอดสิเซาเรียนเลย ครูจะว่าได้อ้อยเอา <laughs> แต่อยากหัวอีหลี <laughs> แต่ว่าน้องคนไทยอาจจะ พี่พี่จะกลับทำไมเรามาแล้ว บางคนเขายังไม่มีโอกาสมาเหมือนเราเลย <laughs> อดทนเอาอีกนิด เรียนหนังสือจบแล้วก็มีงานทำมีเงินเป็นของตัวเองแล้วจะได้สบาย น้องก็ว่าเกือบเป็นบ่อดเอาคือเขาว่า ซุมื้อนี้ได้สำบายจ้ะ มีรายได้เป็นของเจ้าของ ผัวก็บ่กล้าอิหยังกับเฮาดอกแต่ว่าพ่อใหญ่เลาก็บ่ได้มาสุงสิง เงินนำ YAITA ดอก เพราะว่าเราก็ฮู้ว่า เฮามีภาระส่งทางบ้าน เธอหาได้เท่าใดก็จะ เฮ็ดเองบริหารเอง เงินของเธอระวังสิ แต่ว่าก็ซอย ซอยกันค่ะเราก็จ่ายค่าเช่าบ้าน เช่าบ้านก็บ่ได้แพงดอกเพราะว่า ก็อยู่นำลูกลูกก็น่ารักน่ารัก YAITA ก็ซอยค่าอาหาร ช่วยกัน นี่แหละค่ะ มาอยู่นอร์เวย์ ต้องอดทนต้องถึกทน <laughs> ต้องถึกทนค่ะ มาอยู่นอร์เวย์ต้องถึกอีหลีเด้อค่ะ แล้วก็เออเสียภาษีแพง ภาษีแพงหูรับตับใหม่ เขาเป็นประเทศรัฐสวัสดิการเนาะ ถ้าน้องๆสงสัย ยืยอยากได้รับคำปรึกษา ก็บอกได้ค่ะ ถามได้ เดี๋ยวสิซอย เท่าที่ความสามารถของ YAITA จะมีเนาะ สิซอยได้นะ เมื่อย นั่นสั่นล่ะค่ะ ผู้ใดที่กำลังเฮ็ดผู้ใดที่กำลังเริ่มต้นก็สู้ๆอย่าเพิ่งท้อ มันบ่มีหยังเกินความสามารถเฮาดอกถ้าเฮาสู้ซะอย่าง เนาะ สำหรับมื้อนี้ YAITA ก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ YAITA ด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆไว้เจอกันค่ะ